สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ พอดีเดินทางกลับจากสกลนครจะไปขอนแก่นนะครับ แวะผ่านบ้านหมู่ครับ เป็นหมู่ที่เรียนกันมาตั้งแต่มัธยมครับ ปรากฏว่ามาเบิ่งแล้วโอ้บ้านเพิ่นนี่ มีหลากหลายสิ่ง ที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะ ไม้ต่างๆต้นไม้ต่างๆเนี่ยที่เพิ่นปลูกไว้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ พืชตระกูลสีไล่ๆทั้งหลายกำลังเฮ็ดมานี่
อันซุมนี้มันสิเป็น
บัลลังก์มรกตครับเนี่ย
คนสิถามซื้อผ่านเจ้าเลยเฒ่า
เพชรน้ำหนึ่ง โอ้ ตระกูลไล่ๆดังๆครับสีทั้งหลาย
เบิ่ง
อัญมณี หลักทรัพย์อันนี้หลักทรัพย์ครับโอ้งามงามครับ แก้วกาญจนา แก้วกาญจนา
ข้างกอมันบ่ลูก
เขียวหมื่นปี ครับ นี่กวนอิมครับกวนอิมอันนี้กวนอิม รวยล้นฟ้าโอ้ โอ้ นี่จะซื้อมันมวนได้เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่อย่างน้อนี่เนาะ มันมีซื้อ ตระกูลพืชตระกูลบอนตระกูล ใบด่างนี่แหละครับนี่ โอ้มีแต่ต้นงามๆครับ บ้านผอ.เทพ ดำรงศักดิ์กรมบุตร นี่ตระกูลบอนสีต่างๆครับ หกหลงอันนี้หกหลงครับโอ้งามนี่หกหลง อันนี้อีอีเหนา อีอีเหนา ปีกินนารีอันนี้ มันก็ลง เจ้ากรุงไกเซอร์อันนี้ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ก็งามครับ ม้วนนี้แห้งงามเนี่ย แก้วสารพัดนึก โอ้ตระกูลใบ สีใบด่างนี่หลายหลายงามงาม เศรษฐีเรือนในอันนี้นะโอ้นี่เศรษฐีเรือนใน งามงามงาม
อืม
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังเนาะครับเนี่ยซื้อหยังเนี่ยอันนี้
เตยด้างค่ะฮะ
อ๋อเตยด่างติอ๋อ
คือมันจะขอเกียนถูก
ติ
เตยด่าง
เตยด่างอ๋อ
บอกท่านผู้ชมหน่อยเตยด่าง
เขากำลังฮิตดังๆนี่ล่ะ
หนาด่าง มามาด่าง
อืม
คนนี้บอก เอาเราไปหอดจัดบอกวันนี้
อัญมณีนี่ก็งาม
อันเนี้ยสวย
อืมสวยๆ วันนี้มาอยู่ อำเภอศรีธาตุครับบ้านหมู่ครับ โอ้สะออนต้นหมากเมาเพิ่น
ต้นหมักเหมาใหญ่แต่ว่าไก่เป็นถึงนอนค่ะมันคือเลยวันนั้น
หมากเมาใหญ่ต้นนี้ หมากเมา
โอ้
มันยังเลี้ยงไก่ตีบ่ผอนี่
หลายแล้ว
เอาคือว่าเศร้าแล้วช่วงนึง
บางมือหันต้มเจ้า
ส่งเศร้า
ไม่ไม่เท้า
หลายกว่าเก่า
ไก่แกสิออก ปวดอ่ะโอ้ยสอนไกลแล้ว เราเราดูแลเองวะนี่
สวัสดีหลายกว่าเก่า
อืม ไก่ตี
มีใครมีไก่บ่เนี่ย
คือว่าเศร้าเลี้ยงแล้ว หลายกว่าเก่า
ต้องชมสวนเพื่อนสอนดิ
ไก่ตีท่านผอ.เทพ โอ้หลายแท้ ผู้มักไก่ตี เจ้าของคนบ่อยู่ครับ หลังบ้านพอดีเป็นหม่องเลี้ยงไก่ อย่างเดียว สุกบ่หมกเมา ยังบ่สุกติ โอ้ แต่ผลไม้ อันนี้ยังมายงชิดบ่นี่ โอ้
ต้นไงเนาะ
งามงาม
ปีมังหันดู
ละมุดละมุดโอ้ยคนนั้นมีฮอดกระรอก
แม่นค่ะตลาด
โอ้โหโอ้โหป้าหุ่น
นั่นล่ะเจ้าของผลไม้
อ๋อ กระรอก
ที่แท้จริงอ่ะ
อ๋อละมุดอย่างนี้คือ กำลังออก อืมดกดกหมกเมาก็กำลังเป็นหมาก
เอามาให้บางเบาแทน ยกให้แต่ว่ามันยังไม่ได้สุก
หมากเมา
ดูอะ โอ้ยต้นใหญ่หลีน้ำบางเบาเนี่ย
อืม
นี่มาดูช่อนี้แล้ว
ยังบ่สุกยังแดงๆอยู่
นี่มาดูช่อนี้อ่ะ
อืม
ทางนี้แล้ว
ปลาบักเมาบ้านผอ.เทพเนี่ย สุดยอดเลย อืมดกขนาด
ดูดูฟังไว้
อืมเดี๋ยวยังบ่สุก อืม วิตามินซีครับพวกยุ่งกับอะไร อืม
มันดูต้นนะ
หืม ไปยัง
นี่ไงต้นอะไร ดกค่ะ
ละมุด
อืม มะม่วงเยอะจัง
อืมมะละมุด
ดูน่ะหน่อไม้ก็มี โอ้
นี่ก็ละมุด
น้ำมัน ลำไยเมื่อคืน
อันนี้ยังอันนี้ก็ ต้นยังนอนนี่เนาะ
ต้นมะม่วงค่ะ
โอ้ต้นมง
ต้นส้มโม
มงอันกินกับแหนมเนืองน่ะบ่ ปาดละมุด มันพันธุ์หยังอันนี้คือกลมๆเนาะมัน
มันมีหลายพันธุ์ หลายพันธุ์เพิ่นซื้อกิ่งมันตอน
โอ้น่ะ
ตอนตอนหน้าค่ะ
โอ้ยดกคันมันสุกมันสิบ่ปะโทบ่นี่
เดือนเดือนเมษาค่ะ
อืม นี่บ่โดนสิสุก
ไม่ใช่จะเอาหยังบ่ต้องเอาหรอก
ละมุด
ไม่ได้ยืดอยู่ให้มันสุกก่อนจะได้
ปา ดกดกดก
ไม่ง่ายค่ะ เอาไปปั้นกินนะกินน้ำ ที่น้ำสด
อืม ลายบอกเมาบ้านพ่อ รับบอกเมาเด้อพ่อเจ้าของบ่อยู่
แล้วของมาอยู่อย่างไหนอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่แต่เมียพ่อ พุ่นมักลิ้นไม้กระหลับปลา โอ้ละมุดหลายต้นเลยเฮ้ยกระละมุด ล่างออกคือกัน เออมันสิออกพร้อมๆกันเนาะ ถึงเวลามาแล้ว ยังบ่สุก ละมุด ถ้าผุนเป็นหน่อไม้ข้างหลัง
โอ้ยตรงนี้ก็ น่ะ เอาไปส่งโมกินให้ที่บ้านค่ะ
ขอกไก่ตีของหมู่ครับท่านผอ.เทพ อยู่อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับพอดีแวะมา จากบ้านสกลมาสิไปขอนแก่นมาแวะเพิ่นพอดีอยู่ ระหว่างทาง โอ้ไก่ตีกัน คนมักไก่ตีเนาะ ผมบ่มักปานใดไก่ตีมักแต่ไก่ต้ม <laughs> ผอ.เพิ่นมักไก่ตีตัวนี้นี่ โอ้จักพันธุ์หยังแหน่บ่ฮู้เด้อเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ บ่มีความรู้เรื่องไก่ตีมีความรู้แต่พอด้านไก่ต้ม หลายครับหลาย เลี้ยงไก่เบิดเลยหลังบ้าน เป็นพื้นที่สำหรับ เลี้ยงไก่อย่างเดียวกับปลูกต้นไม้ เหมือนบ้านเพิ่นอยู่ข้างหน้า โอ้หลายดีป่ะไก่ตี อืม พันธุ์หยังแหน่ หลาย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  อืม อืมอืม นี่แต่ไก่ตี หลายคัก อืมมาพุ่นก็ยังมี มักนาวก็หลาย มักนาว นาวน้อยนาวใหญ่มีเบิด นี่ก็บักนาวครับ เลี้ยงไก่ตีในสวนผลไม้หมากไม้เป็นปุ๋ยเลยขี้ไก่ พืชผักก็งาม อันนี้เป็นต้นจันผาครับ กำลังออกดอกเป็นหมากนะครับนี่โอ้เพิ่งเคยเห็นไอ้ที่มันออกหมากครับ ไม่ค่อยออกออกหมากนะ เขาบอกว่าจันผาเนี่ยครับผู้ใดปลูกแล้วมีดอกมีหมากเนี่ย สิโชคดีเขาบอก <laughs> เป็นไม้มงคล นะครับ โอ้ร่มรื่นเพิ่น ร่มรื่นร่มรื่น อันนี้เป็นหยังน้อ โอ้เพิ่นเพาะอินทผลัมบ่พอ อินทผลัม อืม หลายต้นหลายต้น ไปปลูกแทนมันสำปะหลังมาเนาะให้มันเพิ่น <laughs> พอเทพ ส่วนอันนี้เป็นเบี้ยยางนาครับ โอ้พอเทพเป็นพอไว้สิไปลงสวนวะเนี่ย ยางนา อืม ยางนา ปลูกได้หลายยางนา ได้กินเห็ดพร้อมครับ ยางนา เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งผักหวานอยู่หน้าบ้านผอ บ้านหมู่นี่แหละครับ <laughs> เจ้าของบ่อยู่ <laughs> นี่ต้นผักหวานครับเอ้ย สูงประมาณสามเมตร ผักหวาน หน้าบ้านเลยนี่ สองต้น นี่ก็ผักหวาน สามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้น ปลูกผักหวานเป็น แนว <laughs> แนวรั้วอยู่ในบ้านนี่ เจ็ดต้นใหญ่ๆได้กินแน่นอนนี่ ผักหวานเพิ่น อ๋อ เจ็ดแปดต้นหุ่นทั้งหมดต้นนึง ต้นผักหวานครับ บ้านผอ.เทศ อืมขอท่าขอท่า เอาผักหวานเป็นแนวหัว เด็กกบน้ำเตะบ้านพ่อป้า บอกกบตัวนี้
คุณน่ะเห็นว่า
ป้าพูดนะ ตัวใหญ่แท้
ป้า
พูดกบท้องพุ่น
โคตรกบพอกบแม่กบเลยนี่ เห็นเอา
<laughs> กบพูดนะ
คุณเอาคุณเอาคุณเอา
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ป้าตัว ตัวบักใหญ่นะพูดนะสีทองพร้อมอืม
เอาก็ต้องเอาให้
เนี่ยเอาอย่างเอาอย่าง
เอากบบ่
โอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา
บ่เอาบ่เอาคุณจอย
บ่เอาครับบ่เอา
เลี้ยงไว้นี่ล่ะ
เอาไปเถอะเบิ่งซะ
ไว้หลายแต่อยู่ข้างใต้น่ะนะน้ำมันหลายเถอะจะบ่ได้
เอามันบ่
เอ้ามันคือบ่กิน
มันบ่กินบ่กินมันบ่ใหญ่เป็นหวกบ่เอาบ่ใหญ่เป็นลูกน้ำ
มันเลี้ยงตรงไทยน้ำลง
อืม
ปากอะไร
กบกบ หลายแท้
อ๋อยังไง กระถางเพิ่น
นี่มันซ่อนอยู่นี่ก็มี โอ้ตัวใหญ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ